โอ้โห กล่องอะไรอะทุกคน ใหญ่เวอร์วังอลังการ นี่คือปูอลาสก้านะคะ จาก Inter Crab เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเวอร์วังอลังการดาวล้านดวง เขามีการมาให้ด้วย ดูมีความแบบหรูหราไฮโซโบใหญ่มาก คือในเซตนี้เขาก็จะมีถุงมือมาให้ด้วย มาก็ใส่แบบนี้แล้วก็จับได้เลยนะ แต่บอกก่อนว่าในกล่องอ่ะกลิ่นหอมมาก เปิดมาคือกลิ่นแบบกลิ่นใช่เลยกลิ่นนี้ ที่แนนนี่สั่งมานะก็จะเป็น duo set เป็น Alaska King Crab นะคะ ส่วนอันนี้ดูใหญ่กว่าแขน เมื่อกี้ใหญ่กว่าหน้า อันนี้ใหญ่กว่าแขน นี่คืออยากเห็นหน้าน้องแล้วตอนนี้ทั้งน้องปูน้อง lobster คืออยากเจอหน้าน้องแล้วอะทุกคนมา โอ้เท่าหน้าทุกคน ดูดิ ค่ะทุกคนตอนนี้คือพร้อมมากแล้วบอกเลยว่าเฮ้ยมันน่ามากเลย เดี๋ยวเรามาจัดการกับน้องปูอลาสก้า King Crab ก่อนค่ะ ก็คือเซตนี้นะคะเขานึ่งมาแบบพร้อมทานเลยทั้งน้องปูอลาสก้าแล้วก็น้อง lobster นะคะ รังสรรค์โดยฝีมือเชฟระดับมิชลินเลยนะทุกคน เขามีหลายไซส์หลายราคานะทุกคนจะเป็นแบบสั่งเฉพาะแบบน้องปูอลาสก้าหรือว่าตัวน้อง lobster ก็ได้หรือจะ mix เป็นดูโอแบบที่เราสั่งมาก็ได้คือเข้าไปดูกันได้ทุกคน ชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นจ้าโอ้ ทุกคนโอ้โห ตายแล้ว น้ำจิ้มคือแซ่บมากแซ่บแซ่บแบบเผ็ดเปรี้ยวกินกับเนื้อปูโคตรใช่เลยทุกคน คือน้องแบบมีแบบเนื้อแทบทุกอนูอะจับไปตรงไหนก็เจอแต่นี่จ้า น่ากินแบบนี้เลย แต่ถ้าใครที่แบบอยากเติมความอร่อยขึ้นมาหน่อยจะเอาไปแบบใส่ชีส burn ไฟหน่อย เสร็จแล้วทุกคนเมนูที่เรา create เพิ่มเติมนะ ใส่ชีสลงไป top ด้วยเนื้อ lobster เพิ่มแล้วก็โรยออริกาโนอีกนิดนึง คือกินน้องอย่างเดียวอ่ะอร่อยแล้วนะ แต่คืออยากกินชีสไงทุกคนก็เลยแบบต้องทำเสริมเติมมาเป็นแบบนี้ create เขาเรียกว่าการ create เมนูให้พิเศษมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูทุกคนความยืดนี้ของชีสเนื้อปูสดหวานกับชีสหอมหอมชีสโรยออริกาโนมันดีมากๆ เซตนี้นะคะทุกคนกินได้ทั้งครอบครัวบอกเลยว่าในราคาพันต้นๆเท่านั้นเอง หรือจะสั่งเป็นเซตดูโอแบบนี้ก็ได้ คือชอบแบบไหนเข้าไปสั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทั้งช่องทาง ไลน์ ไอ จี Facebook และเบอร์โทรของ Inter Crab นะคะ ใครสะดวกแบบไหนสั่งเลยค่ะ บอกเลยว่าดีมากๆ เลิศจบค่ะทุกคนดู